สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาหนีร้อนมาสัมผัสความฟินที่จังหวัดลำพูนครับใครที่กำลังตามหาที่ดินบรรยากาศคล้ายแม่กำปองแต่ราคาเบาๆต้องดูแปลงนี้เลยครับนี่คือที่ดินโฉนดครุฑแดงที่ติดน้ำสวยๆตลอดแนวตั้งอยู่ที่บ้านใหม่น้ำผึ้งตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูนบรรยากาศสุดยอดมากครับร่มรื่นปลอดโปร่งมีต้นไม้ให้ร่มเงาใหญ่ แถมคุณสามารถเดินลงเล่นน้ำได้เลยและที่สำคัญน้ำมีตลอดปีครับเหมาะสุดๆสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศริมน้ำไว้พักผ่อนหรือจะซื้อไว้เก็งกำไรในระยะยาวก็ได้มาดูเรื่องราคากันบ้างครับที่ดินผืนนี้มีที่เนื้อที่ใหญ่ถึง4ไร่3งาน25ตารางวาแต่เราขายเหมาทั้งแปลงในราคาถูกมากๆเพียง 457,000 บาทเท่านั้นคิดเป็นเฉลี่ยแค่ไร่ละ 95,000 บาทบอกเลยครับว่าราคานี้กับบรรยากาศสุดฟิลติดน้ำมีไฟฟ้าเข้าถึงมีรถยนต์เข้าถึงและอยู่ใกล้ชุมชนแบบนี้ถือว่าถูกมากจริงๆครับการเดินทางก็สะดวกครับใกล้ทางหลวงและทางหลวงชนบทแถมยังอยู่ใกล้ชุมชนไม่ต้องกลัวความเปลี่ยวครับไฟฟ้าก็เข้าถึงแปลงแล้วครับย้ำอีกครั้งนะครับ4ไร่กว่าๆติดน้ำสวยๆพร้อมโฉนดครุฑแดงราคาเหมาแค่ 457,000 บาทอย่าพลาดโอกาสทองนี้เด็ดขาดครับรีบติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมที่ดินด่วนที่สุดก่อนที่แปลงสวยๆราคาดีๆแบบนี้จะหลุดมือไปนะครับ